สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชัดมาก คล้ายแตงโมเกาะที่ท้ายเรือ คลิปนี้ชัดเจน คล้ายคนเอามือเกาะที่ท้ายเรือก่อนหายไป จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ดารานักแสดงชื่อดังหายจากเรือ กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาแล้ว ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดช่วงหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นเรือสปีดโบ๊ทของกลุ่มแตงโม โดยจะสังเกตเห็นที่บริเวณท้ายเรือ คล้ายกับมีคนพยายามเกาะที่ท้ายเรือเอาไว้ ก่อนที่มือจะหลุดจากเรือ ซึ่งกลายเป็นที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ